คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีค่ะ เอฟ ซี แฟนช่องมลทกาญ พารวยนะคะ ค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้แอดกะเดินทางมาอยู่ ที่นะคะร้านเนาะค่ะร้านปั้นนะคะ ปั้นกะแล้วแต่เราจะสั่งเนาะค่ะ มันจะมีหลายแบบแบบนะคะพญานาคพระพิฆเนศพระพุทธรูปเนาะค่ะ แต่ในมื้อนี้นะคะ แอดกะเดินทางมาเบิงนะคะ พญานาคเนาะค่ะเพราะว่ามี เอฟ ซี ผ่านทางนาเฮฮานะคะเพิ่น
บ่นะ
จะอยากนะคะ อยาก อยากอันอยากให้นาเฮฮาเป็นสะพานบุญให้เนาะค่ะ มาเบิงพญานาคนะคะก็ได้มาพ่อเจ๊จินดาเนาะค่ะก็น่าเจ๊จินดามา
งามแท้
เพราะว่าเพิ่นมีความรู้ทางพญานาค
ตรงตรง ข่อยคือฮักเราแต่เนาะ
เนาะค่ะสวัสดีค่ะป้าคืองามแท้เจ๊
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ขึ้นองค์ตรงเลยเนาะ
ป้าแม่นค่ะ
จะมางามแท้ก็เลยว่าเป็นหยังคือเฮาคือจะมีบุญแท้เนาะได้ฮอดเงินได้ฮอดทองพุ่นน่ะ
จ้า
เนาะค่ะเนาะมื้อนี้ก็ได้มา สวัสดีนะคะ เอฟ ซี มลทกาญ แอดลัดมันนี่แล้วก็เฮฮาพารวยค่ะมื้อนี้ก็ทั้งสามแอดนะคะมาหา หาเจ๊จินดาให้มาเบิ่งพญานาคให้แหน่ทั้ง เอฟ ซี เพิ่นอยากได้เนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
มาฉะนั้นแล้วเจ๊จินดาก็บ่พลาดค่ะเพราะว่าสายพญานาคอยู่แล้วฮักพญานาคอยู่แล้วเนาะ
ครับ
ก็เลยได้พาเพิ่นมาค่ะ แต่ว่าเพิ่นสิเอาไปไสนั่นบ่รู้เลยมาเบิ่งให้ก็ว่า
ครับ
เพิ่นอยากได้ปู่องค์ดำเนาะ
ครับ
จ้า
ปู่องค์ดำเนี่ยก็สิได้ทาหน้าเอิกเพิ่นสีทอง
เอฟ ซี ทางใดฮะ
เอฟ ซี ทางคนละทางประเทศนอกคนละครับ
ทางต่างประเทศนะคะ
ต่างประเทศ
เอาบอกชื่อเล่านำแน่
จ้า
อ่า
ขอบคุณแล้วแน่
คุณหญิงหญิงนะครับ ในสื่อไลน์เพิ่น
ค่ะ คุณหญิงหญิง
นะครับขอบคุณคุณหญิงหญิงหลาย ๆ เด้อนะครับที่ให้
เจ้าภาพ
ขอบพระคุณคุณอิงอิงนะคะที่ศรัทธาเจ้าปู่แล้วก็เจ้าย่าสายเทพสายย่านแล้วก็เพื่อเทพเทวาของพญานาคเนาะค่ะเนาะ
ครับ
ค่ะ
เฮาจงศรัทธาที่สายตาเฮาบ่เห็นเนาะค่ะเนาะเฮาต้องเชื่อเพิ่นแล้วก็บารมีจังสิได้เกิดเนาะค่ะเนาะมาฉะนั้นแล้วเจ๊จินดาก็นำมาในมื้อนี้ก็รู้สึกว่า ปู่องค์ดำเพิ่นอยากได้ปู่องค์ดำอะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ว่าเพิ่นก็บ่ได้บอกว่าลักษณะแบบใดเนาะค่ะเนาะแต่ว่าในในจิตข้างในว่า เพิ่นอยากได้องค์นี้
จ้า
แล้วก็สีหน้าเอิกเพิ่นสิเป็นทองค่ะ แล้วก็ทั้งหัวเพิ่นนี่ก็สิเป็นทองแต่ละลำตัวเพิ่นสิเป็นสีดำอะค่ะ
ครับ
อันนี้คือเรียกเพิ่นเอิ้นกันว่า ปู่องค์ดำแสนสิริจันทราเนาะค่ะเนาะ
ครับ
พอในนาอ้างเพิ่นก็สิเป็นสีทองอะค่ะ
ครับ
ถ้าเพิ่นผู้ใดบูชาแล้วปู่องค์ดำเพิ่นมีทรัพย์หลายเนาะค่ะเนาะขอให้คุณอิงอิงถือรางวัลใหญ่ๆนะคะได้สิบสองล้านเนาะค่ะเนาะ
สาธุสาธุ
<laughs> สาธุค่ะสิได้มาพ้อกันเด้อค่ะเด้ออนุโมทนาบุญนำหลายๆเนาะค่ะเนาะ
จ้า เอา
อันนี้ยังบ่ทันเราไปแค่มาสั่งสีเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
ฮอดมื้อและงวดหน้าค่ะเฮาสิบ่พลาดน้ำเพิ่นเนาะค่ะเนาะ
ครับ
งวดนี้เฮากับมื้อฮื้อนี่เฮาก็เตรียมโตแล้วพี่น้อง
ค่ะ
คือเตรียมโตมื้อฮื้อนี่เจ๊จินดาก็จัดของตัวเองไปอย่างจังเลยค่ะ อืมถึกบ่ถึกบ่รู้ค่ะได้ฝันแล้วก็ได้ซื้อแล้วก็มีแฮงใจแล้วค่ะ
ค่ะ
<laughs> นี่ล่ะค่ะ
เอาเจ๊จินดาสิไปรุ่นไซงวดนี่
งวดนี้เนาะค่ะเนาะลอตเตอรี่บ่เบิดไปทางไหนบ่ได้ค่ะ
<laughs> บ่เป็นรุ่นบ้านเฮฮารัดมานี่ติ
ลอตเตอรี่บ่เบิดแม่ค่ะ
อืม
มันยามมันไปยากเนาะค่ะเนาะเพราะว่าลอตเตอรี่มันต้องขายให้เบิดแล้วค่ะเฮาจังมีจิตไปทางอื่นนะคะ
ครับ
ถ้าสมมติว่าลอตเตอรี่บ่เบิดไอ้เฮาก็สิอยู่ในสถานที่แห่งนี้ประมาณบ่ายสองบ่ายสามจังสิได้ปิดแผงจะได้เป็นรางวัลเจ้าของล่ะค่ะ
อืม
นี่ล่ะค่ะบัดนี้ตัวเลขที่ซื้อไปก็คือมี ตัวที่เจ้าของปล่อยไปแล้ว
ยังย้ำคำเก่าคำเดิมบ่ครับให้มีเพิ่มเติมอยู่
ก็มีห้าสองเก้าเนาะค่ะเนาะแล้วก็สี่เจ็ดสามที่ซื้อไปเนาะค่ะเก้าหนึ่งเก้าสองแล้วก็แปดหนึ่งแปดสองเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ซื้อไปแล้วเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้อง <laughs> นี่ละค่ะ
เรากำลังจกมาให้เบิ่งค่ะ
ซื้อไปเดี๋ยวโซ่กันเดี๋ยวเพิ่นสิว่าบ่เสียเอ้ยโซ่กันซื้อแล้วก็คิดว่าเจ้าของถือแล้วพี่น้อง
ฟันดีพร้อม
โซ่อันใดโซ่ลอตเตอรี่บ่น่ะใจ เจ๊หรือว่าโซ่อันใด
แม่เคยลืม <laughs> ลอตเตอรี่อยู่เฮียน
บ่ได้ค่ะ เอาว่าเป็นหยัง
<laughs> นี่ละค่ะ
รู้กันแล้วเนาะค่ะเนาะ
เนาะค่ะเนาะเออค่ะ นี่ละค่ะ เรียบร้อยเป็นที่เรียบร้อยค่ะนี่ก็ว่า คือเขาว่าอะไรนั่งจิบกาแฟกินเลยค่ะ
<laughs>
ตอนนี้
ข่อยก็ไม่เคยเป็นจักเทื่อ
ซื้อแล้ว
จิบจิบทุกเช้าแล้วมันบ่ค่ะ
จิบทุกเช้าแล้วย่ำเช้านี่กินตั้งแต่ตีสองก็เบิดมื้อละห้าหกซองค่ะ
ค่ะ
รอรับเงิน
รอรับเงินค่ะในมื้อวันที่มื้อวันจันทร์นี่ก็เป็นมื้อวันพระเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
เมื่อฉะนั้นนะเฮาก็ซื้อตัวใดก็ขอให้เฮาถือตัวนั้นเนาะค่ะเนาะ
ซื้อแล้วขาขึ้นห้างเลย
แม่นขึ้นแล้วค่ะขึ้นเนาะ
ผิวกุ้ยกุ้ย
หมุนปุ้ยๆเลยค่ะ <laughs>
ผิว <laughs> โอ้ยเจ๊จินดามั่นใจเอียกคือเก่าเด้อค่ะ
เออ นี่ล่ะค่ะ ถือมั่นใจเพราะว่าเจ้าของซื้อแล้วก็ว่าถือค่ะผัวก็ฝันแล้วเพิ่นบ่ให้บอกว่าฝันจังไหนเนาะค่ะเนาะเพิ่นเพิ่นผู้อยู่เฮียนน่ะค่ะ
อืม อืม
ตื่นเช้ามาเพิ่นมาซื้อเลขกับพี่หมอนเด้อซื้อเลขกับพี่หมอนเด้อเพิ่นคุ้มอะค่ะ
<laughs> ติ
ถามมาเป็นหยังคือจะให้ซื้อเลขกับพี่หมอนแต่พี่หมอนก็ซื้อคือเฮาว่าซั่นน่ะ
อืม
เฮ้ยเฮาฝันฝันอีหยังเฮ้ยเฮาบ่บอกเพิ่นน่ะ
<laughs>
นี่นั่นๆๆๆบักอันนี้มันฝันอีหยังน้อว่าซั่น
ย่านเมียมาสอนสู่ YouTube ฟัง
แม่นยันแม่มาสอนสู่ลูก YouTube ฝัน
อืม
เพราะเราว่ากับฝันน่ะนะฝันได้กินได้อยากล่ะพี่น้อง <laughs>
<laughs>
นี่ล่ะค่ะเพิ่นก็ฝันได้กินได้อยากอะเพิ่นว่าจังซี่ล่ะแต่มันเกี่ยวกับพี่สาวเพิ่นเพิ่นก็เลยบ่อยากเว้านะ
อ่า จ้า
เพิ่นเลยคิดว่าเลขมันต้องอยู่กับพี่หม่อนไว้อยู่กับพี่หม่อนกับพี่หม่อนก็ซื้อน้ำเฮาคือเก่าก็เลยว่าก็เลยซื้อน้ำกันค่ะพี่น้อง
ค่ะ
นี่ล่ะค่ะเรื่องถือบ่ถือบ่รู้ต้องเป็นมือเดี๋ยวเฮาฮู้กัน
ค่ะ
มั่นใจแล้วเจ้า ของต้องถือค่ะ เพราะว่าซื้อแล้วเนาะ
ค่ะ
ซื้อแล้วก็ต้องอธิษฐานไว้ว่าผู้ใดสิเป็นเศรษฐีกับฉันน่ะสิฉันน่ะสิค่ะ ผู้ใดสิร่ำสิรวยกับฉันน่ะสิค่ะแม่นมันนั่นแหละค่ะเนาะพี่น้องเนาะ
ค่ะ
ไปฉะนั้นแล้วปะเฮามาเบิ่งว่าเฮาสิเอาองค์ใด
ค่ะ
ไป
ไป
แม่นบ่
ไป
อืม
ไปเบิ่งบาดนี่
เบิ่งเดียวองค์ใดแล้ว
ค่ะเนาะ
ให้
เข้าไปเบิ่งตัวเลข
นี่ละค่ะ
ให้เจ๊จินดาเพิ่นเป็นผู้เบิ่งให้เพราะว่าเพิ่นมีความรู้เพิ่นเรื่องพญานาค
องค์นี้เพิ่นบอกว่าหัวแหลมไป
ติ
หน้าน้อยไปหน้าบ่อุกตุกเพิ่นนะ
ครับ
โอ้แม่นความเล่าอีห
<laughs> เนาะ
อืม
ลีอะ
ค่ะเนาะ
ครับ
อืม
หน้าสิทรัพย์ไหลเบิกมหาทรัพย์คือองค์นี่
โอ้แม่นอีหลีค่ะ
เพิ่นว่า
เออ
คันเจ๊จินดาบ่บอกก็บ่
เพิ่นบอกจังซี่เนาะค่ะเนาะ
อืม
เพราะ
สังเกต
บ่รู้จักสังเกต
เพราะว่าเพราะว่าเพิ่นเพิ่นสัมผัสอยู่ทางใน
ค่ะ
เพราะว่าเพิ่นเอาไปแล้วเพิ่นสิขอเบิกโชคเบิกทรัพย์เบิกบุญบารมี
จ้ะ
ต้ององค์นี้ค่ะหน้าหน้าตู้ตู้หน้าอิ่มเอิบด้วยทรัพย์เพิ่นว่าจังซี่หน้าองค์นี้หน้าแหลมหน้ายาว
ค่ะ แม่นอีหลี
คือสิทรัพย์น้อยเพิ่นว่า
โอ้
<laughs> ก็เลยก็เลยต้อง
ตัดสินใจเอาองค์นี้
ก็เลย องค์นี้เพิ่นอยากไป
ก็เลยบอกว่าองค์นี้เพิ่นสิไปเปิดเอาทรัพย์ก็เลยว่าจังซี่
ค่ะ
ค่ะ
ก็เลยได้สิถามเพิ่นว่าเพิ่นมักสีใดสังขารผู้ดำเพิ่นก็บอกว่าอยู่หน้าเอิกเพิ่นนี่เป็นสีทองค่ะ
ค่ะ
อันนี้ขอบหลังเพิ่นก็สีทองค่ะมาหอดมาหอดหัวแต่ว่าลำตัวเพิ่นนี่เป็นสีดำเงาค่ะ
จ้ะ จ้ะ
อือหือมันได้ถามว่าอ่างสิตั้งปูนี่เอาอ่างเนี่ยแบบสีใดเพิ่นก็บอกว่าสีทอง
ค่ะ
เพราะว่าสิไปเปิดด้วยทรัพย์ด้วยเงินด้วยทองก็ต้องเอาเพิ่นไปแบบนั้นเนาะค่ะเนาะ
อ่า
จ้ะ
นี่ค่ะก็คือก็คือจบเพราะว่าก็แม่นคือความเพิ่นว่าอยู่เด้อล่ะเนาะโอ้ก็
สังคเบิ่งสังเกตเจ๊จินดาเว้าสู่ฟังนี่ล่ะค่ะ
คันเจ้าบ่เว้าสู่ฟังข้อยบ่รู้จักเดะนี่
เพราะว่าเพิ่นบอกข่อยเนาะว่าองค์นี้หนายาวโพด
อืม
อืม
อืมเพิ่นอมทรัพย์ได้บ่หลายองค์นั้นอมทรัพย์ได้หลายเพิ่นว่า
อ๋อค่ะ เออ แก้ม แก้ม แก้มหม้องนี้สิเป็นปุ้งกว่ากันเนาะค่ะคันคันนั้นน่ะเนาะค่ะ
เพิ่นพุ่งกว่ากันค่ะอันนี้หนายาวโพดอมทรัพย์ได้น้อยเพิ่นว่า
อ๋อ
อืมข้อยก็เลยเอาถ้าสิไปเปิดทรัพย์ลูกหลานอีหลีองค์ใดสิเสด็จเพิ่นว่าองค์นั้น
อืม
จ้ะ ให้เพิ่นอมเงินอมทองไปพ้นให้ได้หลายๆคน
แม่นแม่นแม่นให้ได้หลายๆเพราะว่าอาหารเพิ่นมีความทุกข์ลำบากเพิ่นว่า
ค่ะ
นี่แหละค่ะก็เลยบอกว่าคุณหญิงหญิงขอให้ได้โชคได้ทรัพย์ได้หลายเด้อค่ะนี่แหละค่ะองค์นี้เสด็จอืม
จ้ะ
แม่นคือความเพิ่นว่าเนาะ
แม่นแม่นจ้ะแม่น
แม่นค่ะ
หน้ายาวหน้าหน้าสั้น
ค่ะ
อืม
ขอบคุณเจ้าภาพเพิ่นเนาะคุณคุณอิงอิงนะ
เนาะค่ะเนาะ
เอางวด
คะ
ขอบคุณที่
หน้าเราก็
อิงอิงนะคะอิงอิงนะคะ
อาศัย อาศัยบุญบารมีเพิ่นเนาะค่ะเนาะ
จ้า จ้าที่เฮาสายพญานาคนำกันเนาะค่ะเนาะแล้วก็องค์นี้ก็ดีพี่น้อง มันหลาย
อาศัยมีโชคมีทรัพย์
นี่ค่ะองค์นี้เกี้ยวโซ่เกี้ยวทรัพย์ค่ะพี่น้อง
อ๋อ ค่ะ
อืมที่บ่ได้ลงสีไว้ก็คือต้องการผู้ใดอยากได้สีแบบใดเนาะค่ะเนาะ
โอ
เพราะว่าบางเทื่อบางบางเทื่อสายเทพสายญาณมาเพิ่นก็บ่เพิ่นก็มักสีของเพิ่นเองก็ลงสีบ่ได้
้
ค่ะ
บางเทื่อก็สิมีสีปูมุจลินก็เป็นอีกสีหนึ่งนะคะ
จ้ะ
อืม นี่แหละค่ะเป็นลงไว้เนาะเนาะค่ะเนาะอันนี้ก็ได้คลิปนี้ก็จบพอเพียงเท่านี้เนาะค่ะเนาะ
เอาเลขได้บ้างคือพันนี่โค้งสุดท้ายเลข
ฮะ โอ้ของสุดท้ายว่าพี่น้อง เจ๊จินดาได้ซื้อไว้ก็คือ ห้าสองเก้า
เอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ้งเบิ้งเบิ้ง
เนาะค่ะเนาะ
เปิดเปิด
นี่นี่นี่
นี่
นี่ละค่ะ
ชูเลย
แม่นหมดทุกโตครบบ่เนี่ยเบิ้งไม้ดู
นี่ละค่ะ ครบค่ะครบแล้ว
ครบ
ค่ะคันสิเอาไปอีกกว่านี้มันก็เบิดเงินละค่ะ <laughs> นี่ละค่ะ
อืม
ห้าสองเก้าสี่เจ็ดสาม
นี่ละค่ะ
เก้าหนึ่งแปดหนึ่งเน้นแปดสองเก้าสองแม่นบ่เก้
จ้า
เอาให้
เน้นไปที่เรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้อง
เอาสาธุเด
เน้นไปที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
้อ
ตอนนี้เน้นไปแปดหนึ่งหลายแห้ง เพราะว่าหยังพี่น้อง
อืม
เพราะว่าไปขอโศกอยู่ในดอนกำเนาะพี่น้องเนาะ
ค่ะ
ไปขอโศกในดอนกำ ไปจุดธูปสี่เหลี่ยมวันแรกเพิ่นให้ศูนย์แปดหนึ่งมันออกน้อยสองรอบเนาะ
ค่ะ
และที่ในมือที่สองอีกไปกับกลุ่มกระเทยค่ะพี่น้อง เพราะว่ากลุ่มกระเทยนี่เพิ่นก็มักสวดมนต์ภาวนาศีลเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
อืม
พอไปแล้วกระเทยไปสองคนเพิ่นก็ไปจุดธูปเนาะค่ะ ไปฮอดเพิ่นก็ไปเขาพาเพิ่นเขาป่าดอนกำแล้วพี่น้อง เพิ่นก็ถามหาผู้ชายผู้ชายมีไหมเพิ่นว่า <laughs> เพิ่นก็ตอบเพิ่นว่าไม่มีค่ะพี่แต่ผี <laughs> ก็พี่น้องก็พากันไปนั่งสวดมนต์อยู่หั่นล่ะค่ะ ไปสวดมนต์แล้วก็ไปเลยไปจุดธูป จุดก็ได้ตัวนี้ล่ะค่ะพี่น้อง
แปดหนึ่ง
แปดหนึ่งแล้วค่ะพี่น้องศูนย์แปดหนึ่งคือกันเฮ้ย บ่ได้ดอกว่าสั่น
ค่ะ
อันนั่งนกสิมาจุดธูป ศูนย์แปดหนึ่งคือกันบ่เฮาบ่ได้ไปซื้อธูปสี่เหลี่ยมไปไหมไปก่อหน้าขี้ค่ะ ไปก่อหน้าขี้นั่งนั่งอันนั่งเบลกับนั่งนกเพิ่นกระจูดคนละอันค่ะ จูดคนละอันไปกับไปจูดหนึ่งหนึ่งหกหกเนาะก็เลยไปซื้อเหล้ามันออกอันเก้าเก้าค่ะ <laughs> เจ็บตับบักอย่างจังแต่นั่งนกเนี่ยเพิ่นกระจูดได้คือเก่าค่ะศูนย์แปดหนึ่งคือเก่าค่ะ
ค่ะ
ก็เลยบ่ยอมแพ้มันไปคำชะโนดศาลเก่าอีก นั่งก็ไปจูด ได้ศูนย์แปดหนึ่งคือเก่า
อ๋อค่ะ
นั่น
นี่แหละค่ะพี่น้องก็เลยพากันเน้นตัวนี้แห้งเนาะตอน
อืม
ก็เลย
นี้เนาะ
เน้นแปดหนึ่งแห้ง
มาเน้นแปดหนึ่ง
แมน
แต่ต้องงวดเจ๊จินดาเน้นเก้าหนึ่ง
แมนค่ะ
บาทโค้งสุดท้าย
พอโค้งสุดท้ายเน้นแปดหนึ่งค่ะพี่น้อง
ค่ะ
เพราะว่าอย่างไปจูดธูปมองไหนก็ได้แต่ตัวเดียวค่ะพี่น้อง
ค่ะ
จ้ะ
บอดีกระเทยมันก็เลยว่าปู่เจ้าขาลูกยอมแล้วลูกจะซื้อแล้วลูกจะซื้อแล้วมันนะ
ค่ะ
พอจับโทรศัพท์ขึ้นมาปิดลับ <laughs> ห้องตายไป
บ่ทันจอย
<laughs> นี่แหละค่ะบตันจอยเลยค่ะ
อ่า
อ๋อ
นี่แหละค่ะพี่น้องอันนี้คือว่าเรื่องเลขหูตั้งเป็นอีหยังเนาะอืม
อ่าขอบคุณหลายๆจ้าเจ๊
นี่แหละค่ะ
เอาขอบคุณเจ๊จินดามากๆเด้อครับ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
คร
ขอบคุณ
ด้วยนะคะ
ับ
ค่
เนาะให้ได้โชคได้
คร
ะ
ทรัพย์ในวันที่สิบเจ็ดมกราคมนี้นะคะเนาะผู้ใดซื้อตัวใดก็ให้ถือเบิดสุขุสุขคนเนาะค่ะเนาะ
ับ
ค่ะ
ครับ
จ้า
สาธุสาธุจ้าสวัสดี
สาธุจ้าสาธุค่ะ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครั
ค่ะ
จ้า
บ
เอา